เตอร์คือลุยคักเถอะวะ
ผู้ปูกับปูปูอยู่หันมีแตะเว้า
เตอร์คือลุยคักเถอะวะโอ้ยพุ่นน่ะพ่อหนนานะ เพิ่งนี่ส่วนเอานี่ โอ้อยู่เลาะแก่หัน
คุณว่าปลาแข็งไงกับ
เพิ่นลงบ่ทันน้ำเลยนี่เนาะ
ที่ปลาแข็งไง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้กะมาพบพ้อกันกับช่องอีสานพาไปเบิ่งอีกคือเก่าครับ ครับมื้อนี้กะบ่ได้ไปยกยอยกสะดุ้งครับก็พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง นาเขาครับ ข้างหลังนี่แหละครับ แล้วก็สิพาท่านผู้ชมไปเอาปลาข่อนพร้อมครับ ไปครับไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ครับมื้อนี้ก็พาท่านผู้ชม มาเบิ่ง <laughs> โอ้โหตกทุบ บู๊มันก็งามอยู่ตัวเขาก็ได้ อยู่ทางใต้นี่มันได้มันพอน้ำมันพอน้ำมันก็งามเลย เตอร์ไปเอาหยังก็เตอร์ ไปเอาปลาข่อนบ่
ยังพ่อ
ลุงนี่ถามนี่อีหยังพ่อยังยัง หวยกีรอครับพี่น้องหวยขี้โปมพะเนาะครับ เขาเจ้าเกี่ยวเข่าออกหมดแล้วครับจังลงมาขุดครับพี่น้อง อ้าปลาข่อนหมดดิแม่เพิ่นลงบ่ได้นี่นี่เนาะ อืม อืมมีตัวตัวยังมามึงด้วยหั่น ปลาตีออกมึงด้วยแม่ ปลาปลาเข็งไง
ก็จะเฝ้าเลย
อืม อืมตัวยังไง อือ ปลา
เฮ้ยเอาปูเนี่ยสามตัว
เตอร์คือลุยคักเถอะวะ
ผู้ปูกับปูปูอยู่หันมีแตะเว้า
เตอร์คือลุยคักเถอะวะโอ้ยพุ่นน่ะพ่อหนนานะ เพิ่งนี่ส่วนเอานี่ โอ้ยอยู่เลาะแก่หัน
คุณว่าปลาแข็งไงกับ
เพิ่นลงบ่ทันน้ำเลยนี่เนาะ
ที่ปลาแข็งไงนะพ่อ
เด้อมึงเศร้าคักเด้อกะปิงมีเด้
อืม อีพ่อโทรไปหยังซั่น
โอ้ยก็โทรให้เอาสวิงมาให้นี่ล่ะโทรหาแม่มันก็บ่รับ
หลับทุกคนหนึ่งก็ลงเอาเท่าอยู่
อืมปลาข่อน ข่อนคักข่อนแน่
อยู่วังใต้ของเขานั่นเอาถึง
อืมคือตีเจ้าพี่พ่อพี่พี่
ไปพูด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 
อืม
จับได้แล้วจับได้แล้วสองตัวแล้วพ่อ พ่อมึงบ่
จับเอาจับเอา
โอ้ยเอว
บู๊ปลาขาว มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะเพิ่นลงบ่ได้เนาะ
เห็นบ่ว่างกูใส่อันนั้น
สมน้ำหน้าเพิ่นเนาะ
กูออกมาหลุดแลนวุ่นวันวุ่นวันวุ่นวัน กูแห้งยังวะ
โอ้โห โอ้โห พอพอพอ ปลาได้สามตัวแล้ว
วังใต้เขาเจ้าเอาแล้วบ่
เอาแล้ว
มันในปลาดิ
งมไปใส่มีแต่ป่า
อืม ปลายังโซกโลกเซกเลกอยู่
โอ้ย โอ้ยโอ้ยปลาไหล ปลาไหลโอ้โหปลาไหล ปลาไหลครับ เอามาเอามา
โอ้ปลา เพิ่นขึ้นมาเพิ่นลงบ่ได้แล้วล่ะเฮ้อ
รวมลงเรื่อยนี่ก็ได้
ดูสิ
อื้อหือ อืมแต่ปลาขาวตัวใหญ่
ปลาก็มีปูก็มีจังหน่อยกับปิงก็มี ปิงก็บักใหญ่นึงแม่ถิ่มลงยาย
เป็นกระดูกของยาย บ่ได้เลย
หึ
กระดูก
บู๊เต็มสวิงเลยว่ะ
มืออีจักมือสองมือจังมาอีกเลย
พี่พี่พ่อพี่พี่พี่ พี่พี่ทั้งหลังเจ้าพี่
ส่วนเอา เดือดร้อนแล้ว
มันยังหลายอยู่ได้นี่เบิ่งเนี่ยพุ่นล่ะ
ยังหลาย
อื้อหือ
ที่มาอีกอยู่ เลิกสวิงแล้วก็มาอีกแล้วที่ไปเอาสวิงใส่บุ้ง
เฮ็ดเอาวิ่งเฮามีอยู่เฮ็ดอันนั้นเอา
อื้อหือ
เฮ็ดอันนั้นใส่
อื้อหือ
เด็กก็มี
โอ้เบิ่งเพิ่นขึ้นมาพุ่น
คือยังมันตายที่ตาย
เฮ็ดเอาวิ่งเฮา
เอา
อื้อหือ
โอ้มีแต่ขี้ดินทำไม
ที่ดินก็บักเตอร์ส่วน
เอาเมื่อ เลือกเอาอยู่เฮือน
มาจอบเอาอยู่ได้
มาแล้วเนาะ
เบิดแล้ว ยังจะที่ยังปลาที่ปคอปลายังมันบก มาหามาแม่เตอร์
ฟังเสียงอันบ่แก้มึงบ่เลงเครื่องพุ่น
ไว้หันละไว้หันละไปล่างยังวะ
เดิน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 
มาไว้แน่แพ้เอ้ย กินไว้แน่ เขาบักรอบแน่นี่ที่ใส่ดักไว้นี่จักหลัง
บู๊ยดอนนี่แห้งงามครับพี่น้อง อื้อหือ แต่สะอ่อนเขาครับพี่น้องปีนี้ครับ โอ้ยงามคักครับ งามคักครับพี่น้องครับงามคัก งามคักงามแน่ครับสองสามไฮนี่ โอ้ย งามคักงามแน่ครับพี่น้อง งามคักงามแน่ครับพี่น้องครับ ทุ่งหน้าบ้านหน้าเตาครับพี่น้องทุ่งหน้าผมนี่แหละเนาะครับ เขางามขนาด งามคักงามแน่ โอ้ย เขาว่านนะครับพี่น้อง หยอดเนาะใส่ใส่รถหยอดครับ งามคักครับ ใส่รถหยอดครับ สามสี่ไฮใหญ่ๆนี่ เป็นตะสะออนเนาะครับพี่น้อง เบิ่งสั่นลั่นอยู่ครับพี่น้อง สั่นลั่นอยู่ครับพี่น้องครับ เฮ้ย งามคักงามแน่ครับอีกประมาณจัก อาทิตย์นี่ก็ได้เกี่ยวแล้วนี่ครับ กำลังสวยเลยครับ กำลังสวยครับพี่น้องกำลังสวย โอ้ยห่วงใดก็ได้ครับ คักแน่ครับ งามคักงามแน่ครับพี่น้องครับ โอ้ยสวยสวย บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องครับณทุ่งนาบ้านนาเตาครับพี่น้องครับ ล็อกนี่ก็เป็นหน้าผมเนาะครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับโอ้ยงามคักงามแน่ ล็อกนั่นเป็นหน้าผู้ใหญ่บ้านครับพี่น้องฝากนั่น เบิ่งเอาครับ ครับท่านผู้ชมครับช่องอีสานพาไปเบิ่งครับผมก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เนาะครับใต้คลิปเนาะครับแล้วก็กดกระดิ่งอีกปิ๊งๆนะครับ ครับวันนี้ช่องอีสานพาไปเบิ่งครับผมก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ